โรคพิษสุนัขบ้าเทียมคืออะไร แตกต่างจากโรคพิษสุนัขบ้าทั่วไปอย่างไร และมีโอกาสเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงตัวโปรดอย่างน้องหมาไหม ไปฟังพี่หมอแกรมมาอธิบายถึงโรคนี้ในช่วงเพชรไกด์พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
แจ้งก่อนประเด็นพิษสุนัขบ้าเทียมเนี่ยคนจะเข้าใจว่าพิษสุนัขบ้าเทียมเป็นไงนะครับจริงๆพิษสุนัขบ้าเทียมเนี่ยไม่ได้เป็นโรคที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในหมากับแมวเท่าไหร่แต่เป็นก็ตายเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีความรุนแรงในสุกรหรือหมูซะมากกว่านะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อเฮอร์ปีไวรัสนะครับนะมันเป็นเชื้อที่เข้าไปอยู่ในระบบประสาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอาการทางประสาทคล้ายกับโรคพิษสุนัขบ้าในคนหรือในสุนัขเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างตรงที่ว่าเวลาเป็นพิษสุนัขบ้าเทียมเนี่ยมันจะเกิดภาวะการคันที่ผิวหนังก่อนนะครับแล้วสัตว์ก็จะเกาแล้วก็มีอาการชักน้ำลายฟูมปากเหมือนพิษสุนัขบ้าเราเลยเรียกพิษสุนัขบ้าเทียมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเอ่อส่วนใหญ่สุนัขจะติดมาจากไหนนะครับสุนัขมักจะติดมาจากสุกรที่อยู่ในฟาร์มนะครับวิธีหลีกเลี่ยงก็คืออย่าเลี้ยงสัตว์พาหะพวกนี้เช่นหมาแมวเนี่ยครับอยู่ในที่เลี้ยงของสุกรก็จะหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้นะครับแต่ในปศุสัตว์นะก็จะมีวัคซีนที่สามารถป้องกันโรคนี้ได้พอสมควรอยู่แล้วนะครับ